เอแคลร์รักพ่อไหมคะ รักพ่อเท่าไหนลูก แล้วรักแม่แค่ไหน รักแม่เท่าไหน ท่อง ABC หน่อย
A
A แล้วอะไรอีก
B T F I J M R V U
R R S ด้วย
X
T
E U F Y N G.
เก่งมาก รักนะจุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บกล้องเลย จุ๊บ
จุ๊บ
<laughs> ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงอะไรนะ
เด็กหญิงพาวอะไร
อาริตา
ค่ะพิชาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย